ตอนนี้นะครับเราก็ได้ skin ของพี่บอมมาแล้วครับผมนี่ skin ของพี่บอมที่สวยทุก skin ครับผมนะ
เพลงดังน้องฟังอยู่หรือเปล่า ฟังเสียงเบาสักนิดตาสาวเอ๋ยคนไร้คู่ขาด
ขั้นแรกในการใส่ skin นะครับคือเราต้องหา skin ก่อนเนาะซึ่งผมจะเอา skin นะครับมาจากช่องพี่บอมครับผมนี่นะครับช่องพี่บอมแกก็จะใส่อ่าโค้ด skin นะครับไว้ที่ description นะครับก็คือนี่เลยครับ เอ เอ ศูนย์ ยู ไอ ห้า เจ ดอท เจ พี อี จี นะครับ skin จะต้องเป็น .jpeg นะครับ .peg อย่างเดียวไม่ขึ้นนะครับ .png มันก็ไม่ขึ้นนะครับนะในเกมนี้มันใช้ JPEG เนาะโอเคครับให้เราก๊อปโค้ดนี้มาเลยนะครับหรือว่าจำไม่ได้ก็ได้แล้วค่อยมาพิมพ์เนาะโอเคไปติดตามช่องพี่บอมด้วยนะนี่ skin ดีๆต้องช่องนี้ครับผม พอเราได้โค้ด skin มาแล้วนะครับให้เรากดคำว่า Ofcina นะฮะเพื่อไปหาพ่วงของเรานะครับ Ofcina นะ แล้วก็ไปที่คำว่า Reboque นะครับ Reboque เป็นรูปพ่วงนะครับ Reboque นะเข้าไปเลยครับกด Customizar เลยครับปิ้ว แล้วก็ไปหาพ่วงที่เราได้ skin มาเมื่อกี้นะครับของผมจะเป็นพ่วงหลังสุดเนาะนี่ครับ เห็นไหมครับตอนนี้นะครับพ่วงนี้มันก็ยังไม่มี skin ใส่อยู่ดีครับเดี๋ยวเราจะใส่ skin กันเลยนะครับตามโค้ดที่ผมไปก๊อปช่องพี่ขั้นแรกนะครับให้เรากดคำว่า Customizar นะครับกดไปเลย แล้วก็ไปเลือกคำว่า Pintura E skins นะครับข้างบนเนาะ Pintura E skins นะครับกดไปเลย ปิ๊บ แล้วก็ให้เราดูคำว่า cordigo dot png นะครับข้างล่างก็จะใส่ ลบไอ้นี้ออกก่อนนะครับแล้วก็ใส่โค้ด skin ที่พี่บอมให้มาเนาะโอเคเดี๋ยวจะใส่กันเลยครับ พอเราใส่โค้ด skin แล้วนะครับให้เรากดคำว่าตกลงเลยครับกดตกลงเนาะ ปิ้ง แล้วก็ให้เรากดรูปแว่นตาค้นหานะครับเพื่อใส่ skin ครับผมกดเลย ตอนนี้นะครับเราก็ได้ skin ของพี่บอมมาแล้วครับผมนี่ skin ของพี่บอมที่สวยทุก skin ครับผมนะสามารถไปโหลดกันได้ที่ช่อง TikTok บอมบอมนะครับ ถ้าใครใส่ skin แล้วขึ้นสีดำนะครับต้องดูหลายๆอย่างเลยนะครับอย่างเช่นรถที่คุณใส่อาจจะไม่ตรงกับรถของ skin ใส่ครับผมและอย่างที่สองนะครับคุณเขียนผิดโค้ด skin อาจจะเขียนตัวเล็กตัวใหญ่ผิดหรือไม่ก็ dot ครับบางคนไปใส่ dot png บางคนไปใส่ dot peg อย่างเดียว peg ไม่ใส่ jpeg อ่ะมันไม่ขึ้นหรอกครับนะ skin ไม่ขึ้นอยู่แล้วครับถ้าเขียนผิดไม่มีวันขึ้นครับนะต้องเขียนให้ถูกเท่านั้นนะครับถ้าแก้ง่ายคือก๊อปวางก๊อปวางไปเลยนะฮะทำได้แน่นอนครับผมนี่มันง่ายเดี๋ยวเราลองไปขับในเกมอีกรอบกันเลยนะฮะ <laughs> รีวิว skin ไปแล้วต้องมาสอนทำ skin ต่อโอเคครับไป อันนี้นะครับผมก็เอาอีก skin หนึ่งมาใส่เหมือนกันนะครับโอเคกด confirm เลยครับเดี๋ยวเราเข้าเกมกันเลย ไปดูนะครับเราจะเล่นด่านไหนดีด่านที่มีพ่วงนี้นะครับก็ต้องเป็นด่านดินครับเดี๋ยวเราจะไปด่านดินเนาะ เดี๋ยวเราจะไปด่านดินกันนะครับน่าจะด่าน อ่าด่านนี้แล้วกันน่าจะมีนะฟาเซนต้านะฮะ หวังว่ามันจะมี <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปรับงานที่ฟาเซนต้ากันเลยฮะ โอเคครับไปเลย อันนี้คือสแกนเนีย skin ใหม่ที่พี่บอมให้มานะครับคือผมโหลดมาเองแหละนะ แล้วก็พ่วงอันหลังสุดครับ อันไหนดี หมื่นเจ็ดสองร้อยสิบหมื่นเจ็ดสองร้อยเอาอันหลังสุดนะครับหมื่นเจ็ดสองร้อยห้าสิบนะครับกดรับงานเลยนี่ครับ skin ที่เราใส่ก็มาแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวเราจะเสียบพ่วงกันเลยนะครับ ทั้งหัวใหม่หางใหม่นะครับ คลิปที่แล้วเรายังใช้หัวแดงของเกมนะรอบนี้เราใช้ของพี่บอมนะครับ โคตรเท่เลยแต่ไม่รู้เขาแต่งกระจกกันยังไงนะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่งไม่ค่อยเป็นเนาะ โอเคเสียบเลย ไปเลยครับนี่ทั้งหัวทั้งหางโคตรเท่เลยไป เดี๋ยวขับออกไปเลยนะฮะ เอ้ยชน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  ถอยก่อนถอยก่อน ไป รู้สึกเหมือนสแกนเนียเขาไปโมเครื่องใหม่มาเปล่าทำไมมันรู้สึกแรงๆอ่ะสแกนเนียมาแรกโคตรโคตรเบาอ่ะเบาจนงงว่านี่สแกนเนียเหรอ วอลโว่แรงกว่าแต่ชีวิตจริงวอลโว่ก็แรงกว่านะจริงนะฮะ แล้วก็ถ้าในไทยก็ฮีโน่ฟูโซนี่แหละครับฮีโน่แรงกว่านะจำได้ นอ โอเคครับโอ้ต้นมะพร้าวเลยเดี๋ยวออกมาถนนใหญ่เลยครับ เลี้ยวซ้ายเลยพันพันกว่าโลอ่ะทุกคนพันหนึ่งร้อยโลบ้างเมื่อกี้ ขับกันนานมากนะฮะแต่ไม่เป็นไรผมขับได้ครับโอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับทุกคนนี่ skin ที่บอมสวยมากเลยนะฮะ แต่แกก็ใจดีนะปกติคนอื่นนะทำขายกัน skin ละร้อยอะไรเงี้ย skin สามสิบบ้าง skin ร้อยบ้างแต่ของพี่บอมแจกฟรีนะครับนี่ถูกใจสายฟรีอย่างพวกเราไว้นะฮะ ได้เห็นของของช่องแกอะเด็กๆไปเล่นกันเยอะมากเลยนะฮะ ผมไม่ค่อยเล่นออนไลน์ทุกคนเพราะว่าแบบไม่ว่างนะครับมันมันงานที่บ้านเยอะด้วยก็เลยไม่มีเวลาเล่นออนไลน์เนาะคือมีน้องๆหลายคนชวนแล้วพี่เคยเล่นออนไลน์ไหมเดี๋ยวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดเล่นนะครับแต่ว่าไม่ค่อยว่างจริงช่วงนี้นะครับเพราะต้องเข้ามหาลัยด้วยนะครับ อาจจะด้วยหลายๆอย่างเนาะทำให้อาจจะเล่นออนไลน์ไม่ได้นะครับโอเคเดี๋ยวขับตรงกันไปเลย ขับเป็นงูเลยโอเค บาย จะรู้สึกเหมือนพวงมาลัยโคตรไวอ่ะ วิ โคตรเท่ทุกคน วอน ผ่านสวนยางทุกคนตรงนี้สวนยางสวนยาง ต้นยางบราซิล ยางนาตรงนี้ยางนาเนาะ เดี๋ยวขับเข้าทางหลักดีกว่าเดี๋ยวมีปัญหาอีก ขับเลนซ้ายเหมือนประเทศไทยครับผมปิดโหมดปิดรถยนต์ไว้เนาะ ก็เลยขับเลนซ้ายได้เหมือนประเทศไทยเลยโคตรเท่นะฮะ วน วนวน เดี๋ยวว่าจะเก็บตังค์ซื้อไอ้รถนั้นไอ้รถดำอ่ะไอ้ดำที่แรงอ่ะสองแสนเจ็ดหมื่นห้าคันนั้นโคตรแรงทุกคนแบบ แต่ได้ตังค์น้อยนะได้หกหกพันเองแต่โคตรแรงอ่ะไปไวเวีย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 วเลยทุกคนเออเดี๋ยวผมจะซื้อขับเล่นสักคันนะ เดี๋ยวลองหา skin มาใส่ด้วยนะครับเพื่อความเท่เนาะโอเค ตรงทางเดี๋ยวเดี๋ยวเรากลับไปทางหลักกันก่อนนะครับเมื่อกี้ขับเลยสามแยกมาเนาะ เดี๋ยวกลับรถตรงนี้ก่อนนะฮะ กลับรถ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 ในป่าเลยนะฮะ กลับรถกันมาก่อนโอเคเดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายกันเลยเนาะ เมื่อกี้ขับเร็วไปนิดนึงครับลืมดูว่ามีทางแยกเนาะ ไปเมืองโนวามาเคนะฮะทางซ้าย เทียบเลี้ยวเลย แต่แปลกนะเมืองที่ บราซิลนะครับถนนแคบมาก ถนนนิดเดียวเองทุกคน ถนนไม่ทำสักสี่เลนน่ะเหมือน Trucker อะไรเงี้ยนะ Trucker และ Truck Ultimate แต่ Driver Highway Hero แม่งสิบเลนเลยบ้าโบ รู้ทำมาได้ไงนะฮะ นอนขึ้นเขา เอ้ยอย่าอย่าหมดเกียร์อย่าหมดเฮ้ย เกียร์จะหมดทุกคนเมื่อกี้ ไปครับ ขึ้นเนินขึ้นเนินเนินชันทุกคนจะถึงหัวเนินแล้วครับโอ้โหหัวเนินยังไกลฮะ โอ้ยขึ้นไม่ได้ ตอนนี้เราอยู่เกียร์สามนะครับเกียร์ต่ำมากเลยตอนนี้นะฮะ อ่าชันจริงครับตอนนี้อยู่เกียร์สามไหมเนาะ แต่ผมชอบลากพ่วงหนักๆไง พ่วงแบบอ่าเนี่ยพ่วงคู่อย่างเงี้ยผมชอบนะฮะหนักดีนะฮะ ชอบไปหนักๆจ้า ขึ้นเนินอีกแล้วจ้าขึ้นเนินอีกแล้ว เนินนี้ไม่ชันนะทุกคนขึ้นได้นะฮะ โอเคครับทุกคนนะครับคลิปวิธีการสอนการใส่สกินในเกม Global Truck online ก็จบกันเพียงเท่านี้นะครับใครอยากให้สอนอะไรคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับนะใครชอบก็ฝากกดไลค์ subscribe พี่เขื่อนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับพี่เขื่อนก็ลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับร้อยแรงพลังห้าวู้